สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมบอล Proud to be Home นะครับกับรายการรีวิวบ้านกับ Proud to be Home วันนี้นะครับมาเช่นเคยครับใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยในช่วงนี้นะครับวันนี้นะครับเราก็มีบ้านดีๆนะมานำเสนอเพื่อนๆกันนะครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเศรษฐสิริเสรีไทยนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือเศรษฐสิริวงแหวนรามอินทราเอ้ยวงแหวนสุขาภิบาลสองนะครับโอเคเดี๋ยวไทยตัวบ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับไทยตัวบ้านเราเนี่ยมีขนาด เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมาครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ้านแล้วนะครับก็ตัวบ้านของเรานะครับบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับห้าสิบห้า นะครับตัวบ้านเลขที่สวยมากแล้วอยู่ซอยแปดด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้ามากันนะครับเราก็จะเจอกับโซนนี้ที่เป็นโซนจอดรถนะครับสามารถจอดรถได้ถึงสองคันนะครับบ้านหลังนี้นะครับมีจุดเด่นนะครับก็คือตัวบริเวณรอบบ้านนะครับซึ่งเขาจัดสวนไว้ได้สวยมากนะครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยตัวหน้าบ้านเราก็จะเจอสวนแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับมีทางเดิน นะครับทางเดินแบบนี้ ให้เราเดินเข้ามานะครับตรงเนี้ยบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับผมเป็นคนที่ชอบสวนแบบนี้มากๆนะครับคือตัวหญ้าเนี่ยเขาจะใช้เป็นหญ้าเทียมนะครับมันจะหมดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการตัดหญ้านะครับแล้วก็มันให้ความรู้สึกที่เป็นเหมือนหญ้าจริงด้วยแหละคือมันให้ความรู้สึกเขียวชอุ่มพร้อมกับมีตรงโซนน้ำตกตรงนี้นะครับแล้วก็พอเราขยับเข้ามาเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีเป็นโซนนั่งเล่นนะครับมีที่ให้นั่งตรงนี้ด้วยนะครับเป็นอ่าเขาเรียกม้านั่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นะครับตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้นะครับก็ เป็นเครื่องออกกำลังกาย นะครับก็ตรงนี้เจ้าของบ้านก็แถมให้ให้ด้วยนะครับพอเราขยับเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็น signature ของบ้านเลยเป็นบ่อปลาคาร์ฟนั่นเองนะครับปลาคาร์ฟนี่ไม่แน่ใจว่าแถมหรือเปล่านะแต่บ่อเนี่ยแถมแน่ๆนะครับโอเคเราไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าเป็นอย่างไรมาครับ เอาละครับนี่ก็คือในตัวบ้านนะครับทางเข้านี้เราเข้าจากตรงทางเข้าที่เป็นอยู่ตรงบ่อปลาคาร์ฟนะครับพอเราเข้ามานะครับโซนด้านซ้ายมือของบอลหรือขวามือของท่านผู้ชมนะครับตรงนี้จะเป็นโซนทานข้าวนะครับแล้วก็ตัวโต๊ะตัวนี้ทางเจ้าของเขาไม่ได้ให้ไว้เนาะแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว example ให้ดูแล้วกันเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเราวางชุดทานข้าวเนี่ยมันจะให้ feeling ที่เป็นความรู้สึกแบบไหนนะครับก็จะให้สไตล์ที่แบบรู้สึก loft ๆ warm ๆนิดนึงเนาะโอเคฝั่งตรงข้ามกับโต๊ะทานข้าวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตรงโซนห้องนั่งเล่นนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกชุดโซฟานะครับแล้วก็พวกเครื่องอุปกรณ์เครื่องเสียงตรงนี้สิ่งที่เจ้าของให้ไว้นะครับตรงนี้จะมีแค่ชุดโซฟานะครับแต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยทางเจ้าของไม่ได้ให้ไว้นะครับเดี๋ยวเราขยับเข้ามานะครับฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์บาร์นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับโซน ทานข้าวนั่นเองนะเพราะว่าถัดไปของเราเนี่ยด้านหลังของเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับตรงห้องครัวของเราเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเตาแก๊สอะไรพวกนี้ให้ไว้นะครับแต่ว่าตู้เย็นนะครับตัวนี้ไม่ได้ให้เนาะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าไปครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนลืมอย่างนึงก่อนที่จะไปดูชั้นสองเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าทางเข้านะครับแล้วเป็นโซนติดกับบันไดเนาะตรงนี้เนี่ยตู้ตัวนี้ทางเจ้าของไม่ได้ให้ไว้นะครับแต่เซตอื่นพวกตู้ตรงนู้นนะครับแล้วก็เซตต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับทางเจ้าของให้เนาะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันดีกว่าไปครับ เอาล่ะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสองนะครับชั้นสองของเราเนี่ยจะมีการเล่น duplex หรือว่าการเล่นระดับนั่นเองนะครับ duplex แรกนะครับที่เราขึ้นมานะครับระดับแรกเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนนี้ครับเป็นโซนสำหรับห้องนั่งเล่นนะครับหรือว่าจะทำเป็นห้องรับแขกชั้นสองก็ยังได้นะครับซึ่งโซฟาตัวนี้เจ้าของก็ให้ไว้นะครับแล้วก็ตัว built-in ตัวนี้เจ้าของก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสามารถติดตั้งทีวีนะครับ ขนาดสามสิบสองนิ้วจริงๆสี่สิบนิ้วก็น่าจะได้นะครับตรงนี้ก็คือสามารถวางทีวีตรงนี้ได้เลยเนาะ พอเราขยับเข้ามานะครับระดับที่สองของเราเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนทั้งหมดนะครับซึ่งห้องนอนของเราเนี่ยห้องแรกที่เราจะพาเข้าไปดูกันเนี่ยก็คือห้องนี้เป็นห้องนอน master bedroom นะครับอ่า พอเราขยับเข้ามานะครับตรงนี้นะครับก็จะเจอกับตัวที่เรียกว่าเป็น walk-in closet นะครับ ซึ่งเป็นห้องที่ท่าน lady ท่านผู้หญิงต่างๆน่าจะชอบมากๆนะครับห้องนี้ก็ทางเจ้าของก็แต่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัว built-in อันนี้ก็ให้ไว้หมดเลยนะครับตัวที่นอนตัวนี้นะครับตัวเตียงตัวที่นอนแล้วก็พวกโต๊ะวางของทุกอย่างทางเจ้าของให้ไว้นะครับแต่พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกทีวีกับเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ไม่ได้ให้ไว้นะครับห้องนี้ก็จะมี เป็นห้องอ่าห้องน้ำในตัวด้วยอีกหนึ่งห้องนะครับก็ห้องน้ำของเราเนี่ยก็จะเป็นห้อง ไซส์ใหญ่นะครับในนี้จะมีอ่างอาบน้ำให้นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วย หินแกรนิตนะครับก็สวยสดใสงดงามเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับไปดู นะครับทีนี้พอเราขยับเข้ามาจากห้องนี้นะครับเราจะเจอกับทางแยก จะมีทางแยกซ้ายทางแยกขวาแล้วก็ด้านหลังของบอลอีกห้องนึงนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงห้องทางขวากันก่อนแล้วกันเนาะขวากับซ้ายเนี่ยเป็นห้องนอนเล็กทั้งคู่นะครับห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้จะโดดเด่นมากนะครับเพราะว่าพอเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับ ห้องโทนสีชมพูนะครับห้องนี้พอดีทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีลูกสาวนะครับก็เลยตกแต่งห้องนี้ไว้เนี่ยสำหรับเป็นห้องของเด็กหญิงนะครับเด็กผู้หญิงเด็กหญิงเฉยเลยเนาะโอเคห้องนี้เนี่ยก็จะมีชุดชุดนี้ให้นะครับเป็นชุดสำหรับ พวกชุดที่นอนสองชั้นนะครับแล้วก็มีตัวตู้เสื้อผ้าตัวนี้ให้แล้วก็มี air condition ให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับผมลืมบอกไปห้องเมื่อกี้นี้ก็มี air condition ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราขยับไปดูอีกห้องหนึ่งกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับมา ชึบ อ่าห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่ตกแต่งเอาไว้สำหรับ รับแขกนะครับ หรือว่าอ่ามีแขกที่แบบมาจากต่างจังหวัดก็สามารถให้มานอนพักห้องนี้ได้เนาะตัวนี้ก็จะมีชุดเตียงห้าฟุตตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็มีตู้โชว์ให้เนาะตัวนี้ทางเจ้าของให้หมดเลย แล้วก็มี air condition ให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ จักรยานไม่ได้ให้นะครับ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำส่วนกลางกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับใส่หน้ากากแล้ว หายใจพูดไม่ทัน <laughs> นะครับอ่ะโอเค อ่าห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางเนาะตรงนี้ก็จะมีการแยกโซน wet นะครับแล้วก็โซน dry เอาไว้เนาะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับก็ดูสะอาดเรียบร้อยเนาะบ้านหลังนี้ตกแต่งสวยครับแล้วก็ตัวพื้นชั้นสองของเราเนี่ยจะเป็นพื้นปาเก้ทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นปาเก้ที่ขัดมันแล้วก็ดูเงาอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวลงไปสรุปข้างล่างว่าความรู้สึกของบอลเนี่ยที่ได้มารีวิวบ้านหลังนี้นะครับรู้สึกชอบขนาดไหนแล้วรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันมีกิมมิคอะไรบ้างเนาะมาลงไปฟังข้างล่างกันดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด้านล่างกันแล้วนะครับมันก็อยู่ตรงโซนทานข้าวเนาะบอลก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าความรู้สึกของบอลที่ได้มารีวิวบ้านหลังนี้นะครับบอลรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะบอลรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยให้ความรู้สึกที่ loft แล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นสบายนะครับแล้วก็เป็นความรู้สึกที่มันมีสวนรอบบ้านนะครับที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยแต่งไว้สวยมากและจะมี signature ของบ้านก็คือเป็นตรงบ่อปลาคาร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวบ้านหลังนี้นะครับทางเจ้าของเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่ให้ไว้บอลคิดว่าก็พอตัวอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตโซฟาทั้ง ห้องนั่งเล่นชั้นล่างนะครับแล้วก็มีห้องนั่งเล่นชั้นบนไม่ว่าจะเป็นชุด built-in ต่างๆหรือว่าเป็นโซนพวกเตียงนอนแถม air condition นะครับถึงห้าตัวด้วยกันนะครับพูดง่ายๆว่ามีทุกห้องนอนกันเลยทีเดียวแล้วก็มี cassette type มาให้ด้วยอีกหนึ่งตัวที่อยู่ชั้นล่างนะครับเอาล่ะครับทีนี้ท่านใดนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้เนาะเข้ามาดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอยากเห็นมุมต่างๆที่บอลยังไม่ได้นำเสนอนะครับก็สามารถติดต่อบอลนะครับรับชมกันได้ที่ description ด้านนี้เลยบอลจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับอ่าหรือท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากฝากขายบ้านกับทางบอลหรืออยากให้บอลเข้าไปรีวิวบ้านดีๆแบบนี้ให้นะครับก็สามารถติดต่อบอลได้ที่ description ด้านนี้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับบอลขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเรื่องบ้านๆที่เราภูมิใจนำเสนอสวัสดีครับ